สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ปล่อยเขาไป แล้วเก็บใจไว้ให้ตนเอง ทำไมการปล่อยจึงเป็นการรักตัวเองในอีกระดับ เราเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ถูกปลูกฝังอย่างเงียบๆว่า การรักใครสักคนคือการทุ่มเทสุดหัวใจ เราพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นการให้เวลา พลังงาน หรือแม้กระทั่งลดทอนความต้องการของตนเองเพื่อเขา แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยถูกสอนคือ เราจะทำอย่างไรเมื่อคนคนนั้นไม่เห็นค่าของสิ่งที่เรามอบให้ หรือเมื่อเขาเลือกจะเดินออกจากชีวิตเรา การปล่อยเขาไปไม่ใช่ความพ่ายแพ้ และไม่ใช่การตัดขาดความเป็นมนุษย์ของเรา มันคือการตัดสินใจเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสุขภาพจิต การฟื้นฟูคุณค่าในตัวเอง และการป้องกันหัวใจจากความเสียหายเรื้อรัง เพราะบางครั้งการยึดไว้ด้วยความหวังว่าจะเปลี่ยนใจใครสักคน กลับทำให้เราติดอยู่ในวงจรที่บั่นทอนทั้งกายและใจ หนึ่ง. พื้นฐานทางจิตวิทยาของการยึดและปล่อย ในจิตวิทยามีสิ่งหนึ่งเรียกว่า attachment theory หรือทฤษฎีความผูกพัน ที่อธิบายว่ามนุษย์เราสร้างความสัมพันธ์อย่างไร คนที่เติบโตมากับความรัก และการดูแลที่มั่นคง มักจะมี secure attachment คือผูกพันแบบปลอดภัย รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือการให้และรับอย่างสมดุล แต่ถ้าเราเคยมีประสบการณ์ถูกทอดทิ้ง ไม่ได้รับการยืนยันคุณค่า หรือโตมากับความรักแบบมีเงื่อนไข เราอาจพัฒนาเป็น anxious attachment คือผูกพันแบบกังวล หรือ avoidant attachment คือผูกพันแบบเลี่ยงหลบ ซึ่งทำให้เรามีแนวโน้ม ยึดคนบางคนไว้แน่น แม้เขาจะทำให้เราเจ็บซ้ำๆ เพราะในใจลึกๆ เรากลัวการสูญเสีย มากกว่ากลัวความเจ็บปวด การปล่อยในมุมมองจิตวิทยาจึงไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนการฝืนสัญชาตญาณของหัวใจ ที่ถูกโปรแกรมมาให้เก็บ ทุกอย่างที่เคยทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แม้สิ่งนั้นจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วก็ตาม สอง. ความเข้าใจผิดที่ทำให้เราปล่อยไม่ได้ หนึ่งในความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ ถ้ารักจริงต้องไม่ยอมแพ้ ประโยคนี้อาจฟังดูโรแมนติกในหนังรัก แต่มันอันตรายมากในโลกความจริง เพราะไม่ยอมแพ้ในบางครั้งแปลว่า เรากำลังพาตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ทำร้ายเราเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว อีกความเชื่อหนึ่งคือ เขาจะเปลี่ยนเพราะความรักของเรา นี่เป็นความคิดที่ทำให้หลายคนเสียเวลาเป็นปีๆ อยู่กับคนที่ไม่พร้อมจะเปลี่ยน หรือไม่มีเหตุผลใด ๆ ที่จะเปลี่ยน ความรักเป็นสิ่งทรงพลังจริง แต่พลังนั้นใช้ได้ก็ต่อเมื่อคนทั้งสองฝ่าย ยอมเปิดใจเรียนรู้และปรับตัว ไม่ใช่เพียงฝ่ายเดียวที่ทำทั้งหมด เมื่อเรายึดแน่นอยู่กับความคิดเหล่านี้ เราไม่ได้เพียงแค่สูญเสียเวลา แต่เรายังค่อยๆสูญเสียตัวตน ความมั่นใจ และความสุขของเราไปด้วย สาม. การปล่อยไม่ใช่การหมดรัก แต่คือการเลือกตัวเอง การปล่อยใครสักคนไป ไม่ได้แปลว่า ความรู้สึกที่เราเคยมีหายไปทันที มันแปลว่าเรายอมรับว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของเราอีกต่อไป และเรากำลังเลือกเก็บพลังงานนั้นไว้เพื่อเยียวยา และดูแลตนเอง ในจิตวิทยาการฟื้นฟูอารมณ์ การตัดสินใจเช่นนี้ ถือเป็น boundary setting หรือการตั้งขอบเขตทางใจ เรากำหนดชัดเจนว่าตรงไหนคือเส้นที่เราจะไม่ให้ใครก้าวข้ามเพื่อทำร้ายเราอีกต่อไป นั่นไม่ใช่ความโหดร้าย แต่มันคือการบอกกับตัวเองว่า เรามีคุณค่ามากพอที่จะไม่อยู่ในที่ที่ทำร้ายเรา สี่. ทำไมการเก็บใจไว้ให้ตนเองจึงสำคัญ หัวใจของเรามีพลังงานจำกัด เหมือนถังน้ำที่ต้องเติมตลอดเวลา ถ้าเราเทน้ำทั้งหมดให้ใครสักคน โดยที่อีกฝ่ายไม่เคยเติมกลับมาเลย สักวันถังของเราก็จะแห้งเหือด เมื่อหัวใจว่างเปล่า เราจะรู้สึกเหนื่อย หมดแรง และมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้น จิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่า emotional burnout ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งปัญหาทางกายภาพอย่างภูมิคุ้มกันต่ำ การเก็บใจไว้ให้ตนเอง คือการดูแลถังน้ำนี้ให้เต็มอยู่เสมอ มันคือการทำสิ่งเล็กๆ ที่หล่อเลี้ยงเรา เช่น ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนที่ support เรา ทำกิจกรรมที่เรารัก หรือแม้กระทั่งอยู่กับตัวเองอย่างสงบ โดยไม่รู้สึกผิดที่ไม่ได้ให้คนอื่นทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมเคยเจอเรื่องราวของพิมพ์ หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ที่คบกับแฟนมานาน หก ปี แม้แฟนของเธอมักใช้คำพูดรุนแรง วิจารณ์เธอต่อหน้าเพื่อน และไม่สนใจความรู้สึกของเธอ แต่พิมพ์ก็ยังอยู่ต่อ เพราะเธอคิดว่าเขาก็แค่เครียดจากงาน และถ้าเราอดทน เขาจะเปลี่ยน จนวันหนึ่งเธอได้คุยกับนักจิตวิทยาที่ถามเพียงว่า ถ้าเพื่อนของคุณถูกปฏิบัติแบบนี้ คุณจะบอกให้เขาทนไหม พิมพ์นิ่งไปนาน และคำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจเธอคือ ไม่ นั่นเป็นวันที่เธอเริ่มตระหนักว่า การทนอยู่ไม่ใช่การรัก แต่คือการยอมให้ตัวเองถูกทำร้าย เธอเลือกที่จะปล่อยเขาไป แม้จะเจ็บในช่วงแรก แต่เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้น เธอก็เริ่มยิ้มได้ง่ายขึ้น กลับมาทำสิ่งที่ชอบ และรู้สึกว่าเธอมีพลังอีกครั้ง หก บทสรุปของตอนแรก การปล่อยเขาไปแล้วเก็บใจไว้ให้ตนเอง คือการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าทางอารมณ์สูงมาก เพราะมันไม่ใช่การตัดสัมพันธ์กับอีกฝ่ายเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการตัดขาดจากความเชื่อผิดๆ และความหวังลมลมแล้งที่เราเคยเกาะไว้ ในตอนต่อไป เราจะลงลึกถึงขั้นตอนเชิงปฏิบัติว่า จะทำอย่างไรให้ปล่อยได้จริง แม้ใจยังรักอยู่ และเราจะใช้วิธีการจากทั้งมุมมองจิตวิทยา และการพัฒนาตนเอง เพื่อสร้างกระบวนการเยียวยาอย่างยั่งยืน วิธีปล่อยอย่างเป็นระบบ และการฟื้นฟูหัวใจทีละขั้น เมื่อเราพูดถึงคำว่าปล่อย หลายคนอาจนึกภาพว่ามันคือการหักดิบ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างทันที เหมือนการกดปุ่มปิดสวิตช์ความรู้สึก แต่ความจริงแล้วในโลกของจิตวิทยา การปล่อยไม่ใช่การบังคับให้หัวใจหยุดรู้สึกในทันที เพราะหัวใจมนุษย์ไม่ทำงานแบบเครื่องจักร การปล่อยอย่างแท้จริงเป็นกระบวนการ หรือ process ที่ต้องค่อยๆ ลดการยึดเกาะทั้งทางอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมทีละขั้น เหมือนการคลายเชือกที่พันแน่นออกทีละปม เพื่อไม่ให้เราเจ็บจากการดึงแรงเกินไป และในขณะเดียวกัน ก็เป็นการสร้างพื้นที่ให้หัวใจเราได้หายใจอีกครั้ง ขั้นที่ หนึ่ง ยอมรับความจริง การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงโดยไม่บิดเบือน ในจิตวิทยา การยอมรับถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา เพราะตราบใดที่เรายังปฏิเสธว่ามันยังพอไปได้ หรือเดี๋ยวเขาก็กลับมา เราจะยังติดอยู่ในวงจรความคาดหวังและไม่สามารถเดินหน้าไปไหนได้ การยอมรับในที่นี้หมายถึง การกล้าบอกกับตัวเองว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของเราอีกต่อไป เขาอาจไม่รักฉันแบบที่ฉันรักเขา และมันก็ไม่เป็นไร การพูดประโยคเหล่านี้ออกมา แม้ในใจจะยังไม่เชื่อสนิท ก็ถือเป็นการเริ่มฝึกสมอง ให้มองความจริงตรงๆ ซึ่งจะช่วยให้เราลดการบิดเบือนข้อมูล หรือ cognitive distortion ที่ทำให้เรายึดติด ขั้นที่ สอง ตัดช่องทางการติดต่อ นี่เป็นเทคนิคที่ได้รับการยืนยันจากนักจิตวิทยาหลายแขนง ว่ามีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะเมื่อเราต้องการหยุดวงจรความคิดถึง และความคาดหวัง การตัดช่องทางไม่ใช่เพราะเราต้องการทำโทษอีกฝ่าย แต่เป็นการป้องกันไม่ให้ตนเองถลำกลับไปในวงจรเดิม บล็อก หรือซ่อนโพสต์ที่อาจทำให้เราเห็นชีวิตของเขาบนโซเชียลมีเดีย ลบประวัติการแชท หรือเก็บมันไว้ในที่ที่เราไม่สามารถเปิดดูได้ง่าย หากมีของใช้หรือของขวัญที่กระตุ้นความทรงจำ ควรเก็บใส่กล่องและวางไว้ในที่ที่ไม่เห็นทุกวัน นักจิตวิทยาเปรียบเทียบสิ่งนี้เหมือนการถอนพิษ ถ้าเรายังปล่อยให้ตัวเองเสพสารกระตุ้นความรู้สึก จากการเห็นหรือได้ยินข่าวของเขา เราจะไม่สามารถล้างพิษทางอารมณ์ออกจากระบบได้ ขั้นที่ สาม เติมชีวิตด้วยสิ่งใหม่ หรือ positive distraction เมื่อเราปล่อยบางสิ่งออกไป ช่องว่างจะเกิดขึ้นทันที และถ้าเราไม่เติมสิ่งที่ดีลงไป ช่องว่างนั้นจะถูกความคิดถึง และความเศร้าเข้ามาแทนที่ ในเชิงจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า positive distraction หรือการเบี่ยงเบนความสนใจไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ ลงเรียนคอร์สใหม่ที่เคยสนใจแต่ไม่เคยมีเวลา กลับมาออกกำลังกายอย่างจริงจัง ทำกิจกรรมที่เคยชอบสมัยเด็ก เช่น วาดรูป เล่นดนตรี ปลูกต้นไม้ เดินทางไปที่ใหม่ๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ เหตุผลที่สิ่งเหล่านี้ได้ผลเพราะ สมองมนุษย์จะหลั่งสารเคมีแห่งความสุข เช่น โดปามีน และซีโรโทนิน เมื่อเรามีประสบการณ์ใหม่ หรือบรรลุเป้าหมายเล็กๆ สิ่งนี้ช่วยลดความหมกมุ่นกับความทรงจำเก่าได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ
ขั้นที่ ห้า สร้างระบบ Support Support System แม้การฟื้นตัวจากความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ไม่มีใครควรเดินทางนี้เพียงลำพัง การมี Support System เช่น เพื่อนสนิท ครอบครัว หรือกลุ่มคนที่เคยผ่านประสบการณ์คล้ายกัน จะช่วยให้เรามีที่ระบาย และได้รับมุมมองจากคนที่มองเหตุการณ์อย่างเป็นกลาง สิ่งสำคัญคือการเลือกคนที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน และไม่ดึงเราให้กลับไปหาเขา เพราะบางครั้งแม้เพื่อนจะหวังดี แต่คำพูดอย่าง ลองทบทวนดูอีกทีสิ อาจทำให้เราหลุดกลับไปในวงจรเดิมได้ ขั้นที่ หก ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน mindfulness practice ความคิดถึงส่วนใหญ่เกิดจากการที่สมองดึงเราไปอยู่ในอดีตหรือกังวลอนาคต ว่าจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีเขา mindfulness หรือการเจริญสติ เป็นทักษะที่จะช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน โดยรับรู้สิ่งรอบตัว และความรู้สึกของเราแบบไม่ตัดสิน วิธีเริ่มง่ายๆ เช่น ฝึกหายใจลึกๆ และโฟกัสที่ลมหายใจ ห้า นาทีทุกเช้า สังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่น สีของท้องฟ้า เสียงนกร้องหรือกลิ่นกาแฟ เมื่อความคิดถึงมา ให้บอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดถึง แล้วหันกลับมารับรู้สิ่งที่อยู่ตรงหน้า งานวิจัยของคาบัตซิน ยืนยันว่าการฝึกสติช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากในช่วงฟื้นตัวจากความสัมพันธ์ ขั้นที่ เจ็ด ให้อภัย forgiveness การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำถูกต้อง แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากภาระทางอารมณ์ ความโกรธและความเจ็บปวดที่เรากอดไว้ เหมือนการถือถ่านไฟร้อนๆ แล้วหวังให้คนอื่นถูกเผา สุดท้าย คนที่เจ็บคือเรา ให้อภัยในที่นี้หมายถึง ยอมรับว่าเขาเป็นเพียงมนุษย์ที่มีข้อบกพร่อง ยอมรับว่าบางคนอาจไม่สามารถรักเราได้แบบที่เราต้องการได้ ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวน การให้อภัยเป็นเหมือนการคืนพลังให้ตัวเอง เพราะเราหยุดให้หัวใจต้องใช้พลังงานไปกับความโกรธที่ไม่มีวันจบ สรุปของตอนที่สอง การปล่อยใครสักคนไป ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นการเดินทาง การทำตามขั้นตอนเหล่านี้จะไม่ทำให้คุณหายเจ็บทันที แต่จะค่อยๆ ลดความเจ็บลง และเปิดพื้นที่ในหัวใจให้คุณได้เก็บพลังไว้ดูแลตัวเอง ในตอนที่ สาม เราจะพูดถึงเรื่อง การสร้างตัวตนใหม่หลังการปล่อย ว่าหลังจากหัวใจเริ่มเบาลงแล้ว เราจะสร้างชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งพาความรักจากใครเพียงคนเดียวอย่างไร และทำให้ตัวเองกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักของความสุขได้อย่างถาวร ตอนที่ สาม การสร้างตัวตนใหม่หลังการปล่อย หลังจากที่เราผ่านช่วงเวลาของการตัดใจ และค่อยๆ ปล่อยเขาไปตามขั้นตอน ความรู้สึกหนักในหัวใจจะเริ่มเบาลง คล้ายกับการค่อยๆ แบกกระเป๋าหิน จากน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม เหลือเพียงไม่กี่กิโลกรัม แต่การเบาลงไม่ใช่จุดสนของการเยียวยามัน เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตบทใหม่ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะได้ถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีเขาแล้ว ชีวิตของฉันจะเป็นอย่างไร ฉันอยากเป็นใครต่อจากนี้ และนี่คือหัวใจของการสร้างตัวตนใหม่ การกลับมาเป็นคนขับรถชีวิตของตัวเองอีกครั้ง โดยไม่ต้องมีผู้โดยสารคนเดิมมานั่งข้างๆ เพื่อให้เรารู้สึกว่าการเดินทางมีความหมาย หนึ่ง ทำความรู้จักตัวเองอีกครั้ง หนึ่งในผลข้างเคียงของความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล คือการที่เราค่อยๆ ลืมตัวตนเดิมของเรา เพราะมัวแต่ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับอีกฝ่าย หลายคนอาจตื่นเช้ามา และพบว่าสิ่งที่เราทำทุกวันคือสิ่งที่เขาชอบ ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบจริง ๆ ช่วงนี้จึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่กลับมาทำความรู้จักตัวเองอีกครั้ง ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง มีงานอดิเรกอะไรที่เราเคยรักแต่หยุดทำไป ถ้าไม่มีใครคาดหวัง เราอยากใช้ชีวิตในแบบไหน การเขียนคำตอบลงในสมุดบันทึก จะช่วยให้เห็นภาพตัวตนที่แท้จริง และเป็นฐานในการสร้างเส้นทางใหม่ที่เป็นของเราอย่างแท้จริง สอง. สร้างคุณค่าที่ไม่ได้ผูกกับคนอื่น ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน เรามักเริ่มวัดคุณค่าของตัวเองจากสายตาของอีกฝ่าย ถ้าเขาพอใจ แปลว่าเรามีค่า ถ้าเขาไม่พอใจ แปลว่าเราล้มเหลว แต่นั่นคือวิธีคิดที่ทำให้เราถูกควบคุมโดยอารมณ์ของคนอื่น การสร้างคุณค่าใหม่ ต้องเริ่มจากการยืนยันคุณค่าของตัวเอง self validation ชื่นชมตัวเองเมื่อทำสิ่งเล็กๆ ได้สำเร็จ จดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เราทำให้ตัวเองและคนรอบข้าง เลิกพูดกับตัวเองด้วยคำดูถูก เช่น เราไม่ดีพอ แล้วเปลี่ยนเป็นเรากำลังพัฒนา นักจิตวิทยาคริสตินเนฟ ผู้บุกเบิกงานวิจัยด้าน Self Compassion กล่าวไว้ว่า การเมตตาต่อตนเองไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่มันทำให้เรามีพลังที่จะก้าวต่อไป สาม ออกแบบชีวิตในแบบที่อยากใช้จริง ๆ เมื่อหัวใจว่างจากการยึดติด นี่คือเวลาที่เราจะได้ทดลองชีวิตในรูปแบบที่เคยคิดฝันไว้ การออกแบบชีวิต Life Design ในเชิงจิตวิทยาไม่ใช่การวางเป้าหมายใหญ่ แต่คือการสร้าง Micro Goals หรือเป้าหมายเล็ก ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกสำเร็จทุกวัน ตัวอย่างเช่น เปลี่ยนเวลาตื่นนอน และเริ่มวันด้วยการออกกำลังกาย สิบ นาที หนังสือเดือนละหนึ่งเล่ม ออมเงินสัปดาห์ละ หนึ่งร้อย บาท ทดลองทำอาหารเมนูใหม่ทุกเสาร์ เป้าหมายเล็ก ๆ เหล่านี้จะสร้างวงจรความสำเร็จในสมอง ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น และไม่ต้องรอความสุขจากใครอีกต่อไป สี่ ปลูกความสัมพันธ์ใหม่อย่างมีสติ การสร้างตัวตนใหม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดประตูหัวใจตลอดไป เพียงแต่คราวนี้เราจะใช้สติเป็นตัวคัดกรองความสัมพันธ์ เลือกอยู่ใกล้คนที่เคารพขอบเขตของเรา อยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นตัวเองได้เต็มที่ หลีกเลี่ยงคนที่ใช้ความสัมพันธ์เพื่อควบคุม หรือทำให้เรารู้สึกด้อยค่า อย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่การหาคนมาทำให้เราเต็ม แต่คือการที่คนสองคนเต็มอยู่แล้ว และมาแบ่งปันความสุขให้กันอย่างแท้จริง ห้า สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้หัวใจ ในจิตวิทยามีแนวคิดเรื่อง Safe Space พื้นที่ที่เราสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ โดยไม่กลัวการถูกตัดสิน พื้นที่นี้อาจไม่ใช่สถานที่ทางกายภาพเพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นกิจกรรม หรือเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง เช่น มุมอ่านหนังสือในบ้านที่เงียบสงบ เวลาวาดรูป ฟังเพลง หรือทำสมาธิ การเดินคนเดียวในสวนสาธารณะ เมื่อเรามีพื้นที่ปลอดภัย หัวใจมีที่พักฟื้น แล้วเราจะมีแรงพอที่จะเผชิญโลกภายนอก โดยไม่รู้สึกเปราะบางเกินไป หก ทำให้ความสุขเป็นความรับผิดชอบของเรา หลายครั้งเราผูกความสุขไว้กับคนรักแบบไม่รู้ตัว ถ้าเขายิ้ม เรายิ้ม ถ้าเขาเมิน เราหม่นหมอง การสร้างตัวตนใหม่ ต้องเริ่มจากการรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง ถามตัวเองว่า วันนี้เราทำอะไรให้ตัวเองยิ้มได้บ้าง เราสามารถสร้างช่วงเวลาที่ดีได้ แม้จะอยู่คนเดียวหรือไม่ เมื่อเราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง ความสัมพันธ์ในอนาคตจะไม่ใช่สิ่งที่เราพึ่งพาเพื่อเติมเต็ม แต่เป็นการแบ่งปันความสุขจากสองฝ่ายอย่างแท้จริง เจ็ด มองการปล่อยเป็นการลงทุนระยะยาว ในระยะสั้น การปล่อยอาจทำให้เรารู้สึกสูญเสีย แต่ในระยะยาวมันคือการลงทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะเรากำลังสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้หัวใจและจิตใจ ความรักครั้งใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จะได้เจอกับเราในเวอร์ชันที่เต็ม แข็งแรง และไม่ต้องยอมเสียตัวตนเพื่อรักษาใครไว้ สรุปของตอนที่ สาม การสร้างตัวตนใหม่หลังการปล่อย คือการเปลี่ยนจากผู้รอดชีวิตมาเป็นผู้สร้างชีวิต เราจะไม่ใช้พลังไปกับการดึงใครกลับมาอีก แต่จะใช้พลังนั้นเพื่อสร้างชีวิตที่เราภูมิใจ และอยากตื่นมาใช้ทุกเช้า ในตอนที่ สี่ เราจะพูดถึงเรื่องการเก็บใจไว้ให้ตนเอง และวิธีทำให้หัวใจเราเป็นแหล่งพลังงานถาวร เพื่อที่ว่าแม้วันหนึ่งจะมีใครเข้ามาและจากไปอีก เราก็ยังคงยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง การปล่อยใครสักคนออกจากชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวหรืออ่อนแอเสมอไป บางครั้งมันคือการตัดสินใจที่กล้าหาญที่สุด เพราะเรายอมรับแล้วว่า เราไม่สามารถควบคุมความรู้สึกและการกระทำของอีกฝ่ายได้ เราเลือกที่จะถอยออกมาเพื่อปกป้องพื้นที่ในใจของเราเอง การยอมรับความจริงนี้ไม่ได้ง่ายเพราะใจของคนเรามักจะผูกพันกับความทรงจำดีๆ ภาพบางภาพ เสียงหัวเราะบางครั้ง หรือแม้แต่คำสัญญาที่เคยเอ่ยกันไว้ แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ก็อาจกลายเป็นโซ่ล่ามใจทำให้เราติดอยู่ในอดีตโดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาเชิงบำบัด Therapeutic Psychology บอกไว้ว่า การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเราลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือเลิกให้มันมามีอำนาจควบคุมอารมณ์และความคิดของเราในปัจจุบัน การฝึกให้ใจเราไม่หมุนย้อนกลับไปที่เหตุการณ์นั้นซ้ำๆ เป็นเหมือนการปลดกุญแจออกจากโซ่ที่พันหัวใจอยู่ เพื่อให้เราเดินหน้าต่อได้อย่างอิสระมากขึ้น เมื่อเราปล่อยใครบางคนไป เรามักจะรู้สึกว่างเปล่าในตอนแรก เหมือนมีช่องว่างขนาดใหญ่ในหัวใจ แต่นั่นคือโอกาสที่เราจะได้ใช้พื้นที่ตรงนั้น เติมเต็มด้วยสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง หลายคนใช้เวลานี้กลับมาสำรวจตัวเองว่า แท้จริงแล้วเราต้องการอะไรในชีวิต เราหลงลืมความสุขเล็กๆน้อยๆอะไรไปบ้าง และเรายังมีความฝันอะไรที่ถูกทิ้งไว้ข้างทาง เพราะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล ในกระบวนการเยียวยาใจ มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ การคืนคุณค่าให้ตนเอง เพราะเมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี เรามักจะเผลอมองตัวเองในแง่ลบ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่คู่ควรกับความรักที่แท้จริง ซึ่งความคิดเหล่านี้
หากปล่อยไว้นาน จะกัดกร่อนความมั่นใจของเราอย่างช้าๆ จนวันหนึ่งเราอาจไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีก การเก็บใจไว้ให้ตัวเองจึงเป็นเหมือนการซ่อมแซมรากฐานของชีวิต ให้เรากลับมารู้สึกว่าตัวเองมีค่าและน่ารักในแบบที่เราเป็น โดยไม่ต้องรอให้ใครมารับรอง ยิ่งเราเห็นคุณค่าในตัวเองมากเท่าไหร่ เรายิ่งสามารถสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่สุขภาพดีขึ้นได้ เพราะเราจะไม่ยอมลดมาตรฐานของตัวเองลง เพียงเพื่อให้ใครบางคนอยู่ในชีวิตเรา และเมื่อวันหนึ่งเรามองย้อนกลับมา เราจะรู้ว่าการปล่อยเขาไปในวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ช่วยให้เราได้พบกับตัวตนที่แข็งแรงกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะเรามีใครมาเติมเต็ม แต่เพราะเรากลับมาเติมเต็มให้ตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ หลายคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยเขาไปหมายถึงการตัดทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งจากความทรงจำ เหมือนการกดปุ่มลบไฟในคอมพิวเตอร์ แล้วมันก็หายวับไปทันที แต่ในความจริงแล้ว หัวใจมนุษย์ไม่ได้ทำงานแบบนั้น ความรู้สึก ความทรงจำ และความผูกพัน มักจะฝังอยู่ลึกในสมองและหัวใจ การปล่อยจึงไม่ใช่การลบ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง โดยไม่ปล่อยให้มันทำร้ายเรา การเก็บใจไว้ให้ตัวเอง จึงเป็นทักษะทางอารมณ์ที่ต้องฝึกอย่างต่อเนื่อง เพราะทุกครั้งที่เราผูกใจไว้กับคนอื่นมากเกินไป เรามักจะลืมไปว่า หัวใจเราก็ต้องการการดูแล ไม่ต่างจากต้นไม้ที่ต้องรดน้ำ การทุ่มเทให้ใครบางคนมากเกินไป จนลืมดูแลความต้องการของตัวเอง เหมือนการรดน้ำให้ต้นไม้ของคนอื่นทุกวัน แต่ปล่อยให้ต้นไม้ของตัวเองเหี่ยวแห้งไปเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณจะมองเห็นชัดเจนว่า ไม่มีใครสามารถดูแลหัวใจคุณได้ ดีเท่ากับตัวคุณเอง ในแง่จิตวิทยา นักจิตบำบัดหลายคนอธิบายว่า ความยึดติด หรือ attachment เกิดจากประสบการณ์ในอดีตที่ฝังลึกในระบบความคิด เช่นบางคน เคยถูกทอดทิ้งในวัยเด็กทำให้โตขึ้นมากลัวการสูญเสีย และพยายามเกาะใครสักคนไว้ไม่ให้หลุดมือ แม้ความสัมพันธ์นั้นจะไม่เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ตาม การปล่อยเขาไปในกรณีนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องความสัมพันธ์ปัจจุบัน แต่เป็นการเผชิญหน้ากับรากของความกลัวภายในจิตใจ การเก็บใจไว้ให้ตนเอง เริ่มได้จากการฝึกการรับรู้ตัวเองหรือ self awareness ให้มากขึ้น เราต้องรู้ว่าช่วงไหนหัวใจเราอ่อนแอ ช่วงไหนเราเหนื่อย ช่วงไหนเรารู้สึกว่าคุณค่าตัวเองลดลง และช่วงไหนเราต้องการการพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นพักผ่อนทางร่างกายหรือทางใจ การรู้เท่าทันตัวเองแบบนี้ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ชัดขึ้นว่า เราควรจะอยู่ในสถานการณ์ไหน และควรถอยออกจากสถานการณ์ไหน อีกสิ่งสำคัญคือการฝึกขอบเขตทางใจ หรือ emotional boundaries ซึ่งเปรียบเหมือนรั้วบ้านของจิตใจ ถ้ารั้วนี้โปร่งหรือไม่มีเลย ใครก็สามารถเข้ามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราได้ง่ายมาก แต่ถ้าเรามีรั้วที่ชัด เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปิดรับ และเมื่อไหร่ควรปิด เพื่อปกป้องหัวใจของเราเอง เมื่อคุณเริ่มปล่อยเขาไปอย่างแท้จริง คุณจะพบว่าชีวิตเริ่มมีพื้นที่ว่างมากขึ้น พื้นที่นี้แหละ คือสิ่งที่จะถูกเติมเต็มด้วยสิ่งดีๆ ที่คุณเคยมองไม่เห็น เพราะก่อนหน้านั้น ใจคุณเต็มไปด้วยความคิดถึง ความโกรธ ความเสียใจ หรือความหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำคือ การปล่อยไม่ได้แปลว่าความแพ้ แต่คือการตัดสินใจอย่างมีสติว่า ชีวิตคุณสมควรได้ไปต่อกับสิ่งที่ดีกว่า ความสัมพันธ์บางอย่างไม่ใช่เรื่องของถูกหรือผิด แต่เป็นเรื่องของเหมาะหรือไม่เหมาะ และเมื่อมันไม่เหมาะกับหัวใจเราแล้ว การเก็บมันไว้นานๆ ก็เหมือนการเก็บดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา มันไม่กลับมาสดใสเหมือนเดิม ปล่อยเขาไป แล้วเก็บใจไว้ให้ตนเอง หลายครั้งในชีวิตเราเผลอใช้หัวใจเกินกว่าที่ควร ใช้ความรักความหวังดี และเวลาไปกับคนที่อาจไม่เคยเห็นค่า หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่พร้อมจะเดินไปในเส้นทางเดียวกับเรา ปัญหาคือ เรามักคิดว่าการยึดไว้ การพยายามรักษา การไม่ยอมปล่อยคือวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิม แต่ความจริงแล้ว บางครั้ง การปล่อยมือคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ทั้งเขาและตัวเราเอง ความเข้าใจผิดที่ทำให้เรายึดอยู่ คนส่วนใหญ่มักติดอยู่กับความเชื่อว่า เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาคนที่เรารัก ความจริงแล้ว การทำทุกอย่างอาจเป็นการทำร้ายตนเองแบบไม่รู้ตัว เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของใครได้ ถ้าเขาไม่อยากอยู่แล้ว จิตวิทยาการยึดติด หรือ attachment theory อธิบายว่าเมื่อเราเคยได้รับความรักหรือการยอมรับจากใครสักคน สมองเราจะจดจำและเชื่อมโยงเขากับความสุขในอดีตทำให้เรากลัวที่จะสูญเสีย แม้ความสัมพันธ์ปัจจุบันจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทำไมการปล่อยถึงยาก เพราะการปล่อยหมายถึงการยอมรับความจริง และสมองมนุษย์มักจะต่อต้านความจริงที่เจ็บปวด มันพยายามหาหลักฐานทุกอย่าง มาพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์ยังมีโอกาส ซึ่งนี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้เรายืดเวลาความเจ็บปวดออกไป ยิ่งนาน ยิ่งเสียพลังงานชีวิต การเก็บใจไว้ให้ตนเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว บางคนกลัวว่าการรักตนเองก่อนจะทำให้ดูเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ความจริงแล้ว หากหัวใจเราเต็มไปด้วยความเสียหาย เราก็ไม่สามารถมอบความรักที่มีคุณภาพให้ใครได้ การเก็บใจไว้ให้ตนเอง คือการเติมเต็มพลังชีวิตให้ตัวเรา เพื่อที่ในอนาคต หากเราเลือกจะรักใคร เราก็สามารถรักได้ อย่างมีคุณภาพและไม่ทำร้ายตนเอง วิธีฝึกปล่อยอย่างเป็นระบบ ยอมรับความจริงโดยสติ เขียนความจริงของสถานการณ์ลงบนกระดาษแบบไม่โกหกตนเองเช่น เขาไม่รักเราแล้ว หรือความสัมพันธ์นี้ทำให้เราเสียความสุขมากกว่าได้ หยุดการกระตุ้นทางอารมณ์ ลดการติดต่อ ส่องโซเชียล หรือย้อนอ่านแชทเก่า เพราะสิ่งเหล่านี้กระตุ้นวงจรความคิดถึงและทำให้สมองหลงคิดว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม หันกลับมาลงทุนกับตัวเอง ใช้เวลาที่เคยให้เขามาเรียนรู้ทักษะใหม่ ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ หรือสร้างผลงานอะไรสักอย่างที่ทำให้เราภูมิใจ สร้างสภาพแวดล้อมบวก อยู่กับเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่เห็นคุณค่าเราอย่างแท้จริง เพราะพลังบวกจากคนรอบข้างจะช่วยเยียวยาใจได้เร็วขึ้น ผลลัพธ์ของการปล่อย เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบว่าการปล่อยมือไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการได้พื้นที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ที่ดีและเหมาะสมกว่าเข้ามา ความรู้สึกโล่งใจและการกลับมามีอิสระทางอารมณ์ จะทำให้คุณรู้ว่า ความสุขของคุณไม่เคยขึ้นอยู่กับใครเพียงคนเดียว ข้อคิดสุดท้าย การปล่อยใครสักคนไป ไม่ได้หมายถึงเราล้มเหลวในความรัก แต่มันคือการเลือกตัวเอง เลือกความสงบ เลือกที่จะไม่ฝืน และเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีศักดิ์ศรี จำไว้ว่า หัวใจของคุณเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด จงมอบมันให้กับคนที่เห็นค่า และถนอมมันอย่างแท้จริง ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังยึดใครสักคนไว้เพราะกลัวความว่างเปล่า จงรู้ไว้ว่า ความว่างเปล่าไม่ได้น่ากลัวเท่ากับอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข ความว่างเปล่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบตัวตนใหม่ ที่แข็งแรง สงบ และรักตัวเองได้มากกว่าเดิม และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะขอบคุณตัวเองที่เคยตัดสินใจปล่อย เขาไปแล้วเก็บใจไว้ให้ตนเอง
ขอบพระคุณที่รับฟังสาระดีๆ เกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเอง จากช่อง COOL TIME By ครูธรรมครับ ท่านสามารถเลือกซื้อหนังสือแนวจิตวิทยากว่า ร้อย เล่ม ที่ผม ครูธรรม วงษ์แสงทองได้แต่ง และรวบรวมไว้ได้ในลิงก์ใต้ description รบกวนท่าน กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาฝากทุกท่านอีกนะครับ แล้วพบกับผม ครูธรรม วงษ์แสงทองได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ